ขอกราบคำว่าสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่อง YouTube กอบกล้วยงามเลยนะครับเนาะ วันนี้ผมก็ออกมาเปิดบรรยากาศกล้วยงามๆคือเก่าแล้วพี่น้องเป็นบรรยากาศ มื้อนี้ก็เป็นวันที่9นะครับพี่น้องเด้อวันที่9กุมภาพันธ์2567นะครับเนาะเอาสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ยังมาแน่นอนครับห้อยก้อยดีครับ
แม่ลูกมาสองโคมค่ะมื้อนี้
ได้แม่ลูกมาสองคมนะครับเนาะเอาคมแรกแข่งหมันลูกสาวพอไดเนาะครับห้อยก้อยนี่
ลูกสาวพอเพชรเจริญค่ะ
อายุจักเดือนแล้วครับนี่
7 เดือนจ้า
โอ้ลูกคืองามครับลูก7 เดือน
แม่นค่ะ
แม่ผสมไปห้อยก้อยนี่
แม่ผสมแล้วค่ะ ผสมกับพอท้องใบค่ะ
ผสมกับเจ้า ผสมกับเจ้าพอเต่าท้องใบนะครับเนาะผสมในจักเดือนแล้วห้อยก้อย
เพิ่งผสมค่ะ
เพิ่งผสมนะครับเนาะป๊าดมงความงามครับพี่น้องแม่สูงเท่าไหร่ครับห้อยก้อยนี่
สูง140ค่ะ
แม่สูง140นะครับพี่น้องเด้อนี่ครับอยู่ในที่ต้องมองหาคุ้ยแม่ลูกงามๆนะครับพี่น้องครับ สุดจับประหลัดบอกเลยครับพุ่มนี่ครับ สูง140นะครับลูกตัวเมียมันห้อยก้อยนี่
แม่นค่ะ ลูกตัวเมียจ้า
เดี๋ยวครับพี่น้องลูกตัวเมียงามๆนะครับพี่น้องเบื้องแม่ครับป๊าด งามนะครับตัวนี้ครับ
ยืน
เบื้องถ่ายแม่ก็พี่น้องเบื้องถ่ายแม่ครับ ส่วนสูง140บวกลบหน่อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ลูกตัวไหนหอยก้อยนี่
ลูกจะพอท้องใบ เออเพชรมุกเพชรเจริญค่ะ
ลูกเพชรเจริญลูกเลยตัวละหอยก้อยนี่
ตัวเดียวค่ะ ลูกแรกค่ะ
โอ้ลูกแรกนะครับเนาะนี่ครับเมืองแข่งขาเมืองอัตลักษณ์กล้วยไทยของแม่กันครับนี่ครับเขาข้อดีนะครับตัวนี้ครับ เอาขอเมืองเอกสารหอยก้อยมานี่ครับนี่นะครับแม่ผสมเจ้าทองใบเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับเจ้าทองใบในทองมาได้ครับเดี๋ยวจะรอบแล้วหอยก้อย
ค่ะ
เดือนหนึ่งบ่ครับเป็นบ่
แม่นค่ะ
นี่นะครับลูกสาวเจ้าทอง แม่ผสมเจ้าทองใบนะครับ นี่คือใบลูกสาวนะครับเจ้าเพชรเจริญนะครับพี่น้อง นี่นะครับใบลูกสาวก็มีนะครับใบเกิดลูกนะครับ แม่กับผสมแล้วเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ ผสมแล้วค่ะ
วันนี้เปิดไปราคาได้หอยก้อยนี่ครับ
เปิดไป59,000ค่ะ
เปิดไป59,000 บาทเนาะหอยก้อยเนาะโอ้สุดจัดประหลัดบอกเลยครับเนี่ยซื้อ2เอาไปรุ่น3มันบ่หอยก้อยนี่
แม่นจ้า ค่ะ
ซื้อ2ไปรุ่น3นะครับลูกตัวเมียนะครับเพิ่งครับ ของงามๆมาแบ่งพี่น้องอยู่แล้วครับตัวนี้ครับลูกก็งามนะพี่น้อง ครับลูกก็เงาหางงี้ครับตัวนี้เปิดไว้59,000 บาทน้อยก้อยเนาะสนจิตสนใจควายแม่ลูก กะโทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 ครับพี่น้องนี่นะครับ แม่ลูกสวยๆครับหอยก้อยมาเปิดแบงค์แล้วครับวันนี้ครับ ควายนิสัยดีบ่หอยก้อยนี่ครับ
นิสัยดีค่ะ เชื่องดีค่ะ
โอ้ควายนิสัยดีนะครับเนาะนี่ครับเชียงดีนะครับนี่ครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับ เอาบอกอัตลักษณ์กล้วยไทยเหมือนหอยก้อยเฮามานี่ นี่อัตลักษณ์กล้วยไทยหอยก้อยนี่
ตาแต้มค่ะ แก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจำนะครับเนาะเอิกหนาวเผาง่ายๆครับพี่น้องครับครับ ของดีครับพี่น้องมาเปิดแบงค์แล้วครับพี่น้องลูกสาวก็งามงามครับพี่น้องครับ ถ่ายแม่กับถ่ายลูกซ้ำกันแล้วครับพี่น้องเอาไปเบิ่งโคมที่สองคนต่อครับไปจุงว่าพี่กันหอยก้อยเฮา ไปได้เขาประกวดไว้ครับแม่มันครับผมครับ โอ้สุดจัดเลยครับพี่น้อง แม่ลูกสาวนะครับซื้อสองไปรุ่นสามนะครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งโคมที่สองคนต่อครับบัดนี้ ครับนี่เป็นโคมที่สองน้องหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
วันนี้คือเด็ดใบของขาวน้องหอยก้อยวันนี้ครับ
มีของขาวมือนี่
โอ้ของขาวนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ลูกตัวผู้ลูกตัวเมียหอยก้อยนี่
ตัวเมียค่ะ
เป็นลูกสาวพอไดเนาะครับนี่ครับ
ลูกสาวมังกรขาวค่ะ
ลูกสาวมังกรขาวเนาะแม่สูงหลายไม่ได้หอยก้อยนี่
สูง140ค่ะ
แม่สูง140ด้วยครับพี่น้องนี่ครับผมจะซูมเมืองไกลๆเลยครับพี่น้องป๊าดงามผักงามเนี่ยลูกตัวเมียลูกมังกรขาวนะครับเนาะ
ค่ะ
มีเอกสารครบเนาะหอยก้อยเนาะ
ครบค่ะ
แม่สูง140นะครับเนาะเป็นกล้วย ดอนนะครับแล้วเป็นกล้วยเผือกด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับพอดีกำลังมองหากล้วยเผือกกับพี่น้องนี่ครับ มาเปิดแบงราคาเบาๆอยู่แล้วครับพี่น้องโอ้ถ่ายแมวถ่ายลูกซ้ำกันดีนะครับพี่น้อง โอ้หน้าแม่ก็งามนะครับพี่น้องมึงครับ แม่มันมีกาตาดังเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นจ้า
แต่ว่าเล็บแก้วดีนะครับพี่น้องเขากับแก้วดีครับเอามานี่ ได้รู้มันยังโตหอยก้อยนี่
ตัวหนึ่งค่ะ
โอ้เสียมาคุ้ยลูกแรกตัวนี้ครับชุดนี้
แม่นจ้าควายลูกแรกค่ะ
โอ้สุดจัดประหลัดบอกเลยครับคุ้ยลูกแรกครับพี่น้อง เบิ่งแข้งขาครับ เขาเบิ่งเอกสารลูกนะครับหอยก้อย นี่ครับลูกเจ้ามังกรขาวเด้อพี่น้องนี่ครับเคยบอกว่าเคยเห็นมังกรขาวนี่ครับ เจ้ามังกรขาวครับพี่น้องเป็นตัวแบบนี้นะครับพี่น้องใบลูกเพิ่นเอาถือไปหอยก้อยเข้ามานี่ เปิดไปราคาไหนหอยก้อยมานี่
เปิดไว้69,000ค่ะ
เปิดไป69,000 บาทแหม
แม่นจ้า
งซื้อสอง
เอาไปรุ่น3ค่ะ
กล้วยตัวนี้ลูกเขาต้องออกได้เดือนหนึ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นสัตว์รอบหนึ่งนะหอยก้อยว่าได้บ่ได้ผสมนะครับนี่ครับ มันบอกพิษนะครับเนาะ นี่ครับ เปิดไป69,000นะครับเด้อใครสนจิตสนใจอยากได้กล้วยเผือกไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 ครับพี่น้องนี่นะครับ ลูกไปแล้วครับลูกเพิ่นบ่อยู่นำแม่นะครับแต่ว่านี่ครับเป็นกล้วยแม่ลูกเผือกเด้อครับเด้อ
ค่ะขอบคุณพี่ชายทางระยองนะคะที่สร้างปิดให้ค่ะแล้วก็ไปทางชัยภูมิตัวหนึ่งค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
แม่ลูกไหมครับเป็นไปใช้ครับแม่ลูก
แม่ลูกไปทางระยองค่ะ
ครับขอขอบคุณนะครับเด้อ